สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ปอยรถดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาชมรถเสี่ยตั้มครับ เพิ่งออกมาใหม่ครับ มาถึงสดๆร้อนๆครับ สวยจัดครับ ทีเด็ดเสี่ยตั้ม เพิ่งออกมาถึงวันนี้ครับ คันนี้แปลงหน้ามาแล้วครับ แปลงหน้าโนมิเนเตอร์ครับ นี่ครับ สุดจัดเลยครับ คันนี้แต่งสไตล์ยุ่นนะครับ สะอาดตาครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับ นี่ครับ กันชนเป็นกันชนตีหมุดนะครับคันนี้ แปลงไฟมาแล้วครับ พาชมรอบคันครับ สไตล์ยุ่นครับ เป็นแนวสะอาดตาครับคันนี้ ตอนนี้รถก็มาเส้นอยู่บ้านแม่ยายอยู่จอมพระครับ สวยจัดสวยจัด รถเพิ่งเอามาวันนี้ครับ คันนี้ก็จบที่1,200,000ไม่แน่ใจว่า 20,000 หรือ 200,000 ครับ ไม่ได้ถามรายละเอียดเลยครับ คันนี้มาจากอีสานใต้ดำแต่งครับ แต่ขึ้นกระบะอยู่อูเนียนครับ เนียนประภาครับ สวยจัดครับ นี่ครับ โดยรวมถือว่าลงตัวเลยครับคันนี้สวยจัดครับ บังฝุ่นใหญ่ๆเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเส้นรถครับ สไตล์ยุ่นสไตล์ยุ่นสวยจัดครับ ชอบครับทรงนี้ นี่ครับดูรอยเชื่อมครับ เชื่อมสวยจัดครับ ไม่มีโปครับ โชว์รอยเชื่อมเลยครับ นี่ครับเกล็ดสวยๆเลยครับ คันนี้ยัง ใส่ยางญี่ปุ่นอยู่ครับ ใช้ยางญี่ปุ่นก่อนครับ วิ่งงานได้อีก เป็นปีอยู่ครับยางนี้ สวยจัดสวยจัด ดูลายเพ้นท์ครับ เพ้นท์ได้คมจัดเลยครับ ลายเนียนๆเลยครับ
มาจากนอกนี่
รถวิ่งตากฝนมาก็ จะมอมแมมนิดหน่อยครับ
จับรอ
นี่ครับ
แล้ว
อู่ช่างอันดำแต่ง
มารถนี้ไปเดี๋ยวพวกเขาจะไปซื้อ
นี่ครับ
พลังใบ
ดูด้านหน้าครับ
เขาจะไปซื้อพลังใบหนึ่ง
สวยจัดเลยครับ
นี่คันนั้นน่ะเดี๋ยวผมเอากุญแจไปหมด ขี่รถเขาเสียหมดเลย มอไซค์
คันนี้ก็เป็นรถของตั้มสายร้อนครับ ก็ ยินดีกับ พี่ตั้มเลยครับ ก็ขอให้มันหมานครับขับขี่ปลอดภัยตลอดทางครับ เฮงๆมันหมานร่ำๆรวยๆครับ นี่ครับ หมวกก็ เป็นหมวกของ ไทยสไตล์ก๊อปนอกครับ มีไฟด้วย3ดวงครับ สวยจัดครับ แต่งได้ลงตัวมากครับ
ไปตรงจ้าตรงความกระจายใจใจเราก็เลยเนาะ ประหยัดกันเลยมาเอาอย่างนี้ ทำจริงก็เบอร์32เนี่ยดูร้านนี้
บางฝุ่นใหญ่จัดครับเดี๋ยวพาชมภายในครับ พาชมภายในครับ นี่ครับภายในเป็นภายในคอนโซลดำครับ นี่ครับภายในคอนโซลดำครับ สวยจัดเลยครับ เบาะก็ เป็นเบาะหนังครับ สวยจัดครับเบาะนี้ครับ นี่ครับภายในคอนโซลดำครับ ภายในสวยจัดครับ ก็เดิมๆญี่ปุ่นเลยครับภายใน นี่ครับ เป็นคอนโซลดำครับ เห็นเขาว่าคอนโซลดำเป็นคอนโซลตัวใหม่ครับผมก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ สวยจัดครับภายใน
แน่นอนมาถองก็เสื้อผ้าไปก่อนมาถอง ป้าไปเกิด ไอ้ป้ากันชอบแบบไหน
นี่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยวเรียงสีครับ นี่ตัวใส่ตัวไล่ลมเร็วมาด้วยครับ
เดี๋ยวผมโทรไปบอกเขาไง
นี่ครับ ตัวไล่ลมเร็ว ลูกเล่นเยอะมากครับคันนี้ ทีเด็ดเสียตั้ม ตั้มสายร้อนครับฉายาครับ นี่ครับ ให้ชมรอบคันอีกรอบครับ ทีเด็ดอีสานใต้ดำแตงครับ ทำรถได้สวยมากครับ คันนี้ขึ้นกระบะมาจากอู่เนียนประภาสีครับ เนียนประภาสีการช่าง รอยเชื่อมสวยมากครับ นี่ครับ ดูรอยเชื่อมครับ เชื่อมเนียนๆเลยครับไล่เกล็ดเนียนๆเลยครับคันนี้ ไม่มีโป๊เก็บเลยครับคันนี้ครับ นี่ครับ สวยจัดสวยจัด ให้ชม รอยเพ้น เพ้นได้สวยมากเลยครับ ชอบครับ สวยจัดสวยจัด คันนี้หูช้างเป็นหูช้างคู่ครับ หูช้างคู่ แบบนี้มาตรฐานเลยครับใช้ยาวๆเลยครับ สวยจัดสวยจัด ทีเด็ดสายหลอนครับ คันนี้ก็ เห็น พี่ตั้มบอกว่ามาวิ่งงานอยู่กับแม่ยายอยู่จอมพระครับ ก็วิ่งอยู่ทีมเดียวกันกับทีมงานผมครับ อยู่ทีมเดียวกันครับ สวยจัดสวยจัด แต่งได้สะอาดมากครับ ขากระจกก็เป็นขากระจกของ S700 นะครับทรง S700 ทรงอ้วนครับ
เล็งใจเรียงแล้วนะลูก
นี่ครับ
ใจเล็งมอง
เป็นขากระจกทรงอ้วน S700 ครับ
ไม่ได้ก่อน
สวยจัดเลยครับ นี่ก็แต่งแนวกระเช้า แนวยุ่นครับสะอาดตาครับ ไม่รกตาครับก็แล้วแต่คนชอบครับ สวยจัด สวยจัด
เทเต็มถึงนู้นเลย เอาเรื่องกูไปไงไปดูมือเนาะ จอดรถบอกหลักเราอยู่ จีมอไซค์อยู่ถึงละเนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมคร่าวๆครับ เดี๋ยวตอนรถออกวิ่งงานก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกรอบครับ
เบียร์สาวใส่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
โตเร็วๆมาลิเก